ที่ไม่คาดคิดจริง
ครับผม
ครับ
ๆต่อไปค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีกันบ้างนะคะสำหรับทีมเก้าสระบุรีค่ะแฟนเก้านะคะร่วมหาทุนอัดฉีดนักเตะเพื่อกระตุ้นคว้าตั๋วไทยลีกค่ะ
ก็เป็นข่าวที่แฟนๆบอลของทีมกัลฟ์สระบุรีร่วมกันทำผ้าโพกศีรษะออกจำหน่าย
ฮะ
นะครับเพื่อหาเงินรายได้มาอัดฉีดให้ทีมของตัวเองนะครับให้ลุ้นเลื่อนชั้นนะครับก็เป็นความคิดที่ดีนะฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะแฟนบอลของขุนศึกนะทีมขุนศึกเนี่ยได้จัดทำผ้าโพกศีรษะเตรียมจำหน่ายแล้วมอบเงินเลยนะฮะในช่วงโค้งสุดท้าย โดยจัดจำหน่ายในช่วง5นัดนะครับกิจกรรมขายผ้าโพกศีรษะนี้ก็เป็นการรวมกลุ่มของแฟนคลับของทีมกัลฟ์สระบุรีที่ต้องการสร้างขวัญและกำลังใจสร้างขวัญและกำลังใจกับทีมนะประมาณ 1,000 ผืน และจะวางจำหน่ายให้แฟนบอลร่วมอุดหนุนผืนละ 1,000 บาทให้100 บาทนะครับขออภัยครับ
อืม
100 บาท
ฮะ
100 บาท 1,000 ก็จะเป็นเงิน 100,000 ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ
ซึ่ง้รายได้หลัก หักลบค่าใช้จ่ายแล้วก็จะมอบให้นักเตะทันทีในช่วงพักครึ่งของแต่ละเกม
โอ
ค่ะ
้
โอ้นี่เขาบอกว่าก็กิจกรรมนี้ได้รับอนุมัติจากประธานสโมสรคือคุณวีรพลอดิเรกสารเรียบร้อยแล้วซึ่งก่อนหน้านี้คุณวีรพลอัดฉีดใหญ่ไปแล้วนะฮะ3
อืม
ล้านนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเลื่อนชั้นได้ แล้วถ้าชนะก็จะมอบให้อีกคนละ 10,000
โอ้โหอัดฉีดเยอะจริงๆเลย
เยอะนะเยอะเยอะ
ค่ะ
ครับ
แหม
อืม
ก็
ตรงนี้ฉีดกันทั่วกระกลุ่มและชั้นเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อาชีพมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับตอนนี้กัลฟ์สระบุรีอยู่อันดับ
ครับ
4 ของตารางครับเล่นไป 29 นัดนะฮะมี 48 แต้มอยู่เหนืออ่างทองที่เราคุยกันในข่าวก่อนหน้านี้อยู่ 2 แต้ม
ครับ
ตามหลังบางกอกทีมอันดับ 3 ในโซนเลื่อนชั้นอยู่ 1 แต้ม ก็ต่างฝ่ายตอนนี้ต่างอัดฉีดกันอุตลุดแล้วฮะ
ต้องสู้กันสุดฤทธิ์ละค่ะ
เพื่อให้เลื่อนชั้นให้ได้
ใช่แล้วค่ะ
อืม
เราไปดูกันที่แฟนๆของร้อยเอ็ดนะคะกำลัง
ครับ